สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะ จบการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกไปแล้วเรียบร้อยนะครับ รายการนี้นะครับ ไทยเราอยู่อันดับที่ 13 จากทั้งหมด 24 ประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นลำดับที่โอเคมากๆนะครับผม วันนี้แอดมินจะมาพูดถึงบุคคลคนหนึ่งนะครับ เป็นบุคคลที่มีแฟนคลับติดตามเยอะพอสมควรนะครับสำหรับเซตเตอร์มือสองอย่างนุกนิกณัฐณิชาใจแสน ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็สัมภาษณ์ไปแล้วก็น้ำตาไหลไปนะครับ ความรู้สึกหลังจากจบทัวร์นาเมนต์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก นุกนิกณัฐณิชาใจแสนรู้สึกอย่างไรบ้าง คุณไปฟังกันเองดีกว่านะครับ ไปเลย
ก็ ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะที่ เชียร์พวกเรารวมถึงเชียร์หนูด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จริงๆก็อยากทำให้มันแบบดีกว่านี้ อยากช่วยเขาอยากช่วยทีมให้ได้มากกว่านี้อะค่ะ อย่างบางทีแบบลงไปแบบแต้มสำคัญอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่า เราก็ตั้งใจทำให้เต็มที่แต่ว่าพอมันพลาดเงี้ยเราก็รู้สึกเสียใจแล้วก็จริงๆก็อยากขอโทษด้วยค่ะ แต่ก็ขอบคุณที่คอยส่งกำลังใจให้ตลอดค่ะ
ยังไงแอดมินก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ เชียร์ไทยต่อไปนะ โอเค รายการต่อไปก็จะเป็นแบบ แยกย้ายกันทำมาหากินนะครับ สโมสรใครสโมสรมันยังไงก็ติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ แอดมินอัปเดตให้อย่างแน่นอน